เรียกได้ว่าจัดสรรเวลาได้ดีจริงๆนะคะสำหรับคนโก้ของเราเพราะกลับจากทริปพักผ่อนที่พาครอบครัวไปเที่ยวทะเลแล้ว ก็ไม่ปล่อยให้ความคิดถึงทำงานหนักกว่าเดิมจ้า จัดคิวไปดูหนังกับเฟื่อนพร้อมกับเดอะแก๊งเลย โดยนุกได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่าทำไรกันหำหวาน ทางด้านปายเองก็ได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook เช่นกันว่า ออกเดินทางกันครับ จากที่ฟังสปอยหนังมานานมาดูเองแล้ว และก็เป็นอย่างที่แฟนคลับแซวนุกว่าจะหลับในโรงหนังไหมเนาะเพราะเมื่อหนังจบ นุกก็ได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่า หลับคาโรงหนังอีกแล้วบอกเคยรู้เรื่องกับเขาเลย งานนี้แฟนคลับต่างคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าอีกแล้วตีเอ็นดูคนโก้จริงๆเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเฟื่อนเขาก็เล่าให้ฟังทีหลังเองแหละเนาะ